อ่าสวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทั้งสองสาธิตอีกแล้วครับ มาย่ำเที่ยงเที่ยงคือเก่า กับข้าวเที่ยงฮ้อนๆพี่น้อง เห็นบ่น้อครับ มีหยังมื้อนี้ ตำซั่วเพิ่นว่าพี่น้องตำซั่วหมูยอ ตำซั่วหมูยออุบลคือเก่าของฝากอุบลคือเก่าแล้วก็ เส้นพี่น้องผัดเส้น ผัด เส้นคือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพี่น้องคือผัดก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่แหละอืมกินกับ
เดี๋ยว
ผัก กับ ผักกาด ผักกาดขาวคือเก่าแล้วก็
กัด
ใบบัวบก
ไม่บัวบก
โอ้มีอันนี้พร้อมพี่น้องนี่
สวัสดีครับ
โอ้น้องเปียมาสวัสดีครับโอ้ย
ตั้งแต่แรกแล้วมองไม่เห็นเหรอวะ
นึกว่าไม่อยู่ ผักหนามพี่น้อง ลวกผักหนาม โอ้น้องเปียมรอกับข้าวเหรอ
ใช่เมื่อกี้ไปขึ้นของมา
ใส่กับข้าวสวยพี่น้อง โอ้ไปทำงานมา ก็เลยมาช้าหน่อย
เมื่อกี้ได้ยินเสียงโทรศัพท์
เอามาแสบๆกันเลยพี่น้อง
เล่นโทรศัพท์
ประมาณนี้ครับตำซั่วหมูยอเพิ่นว่า
หมูเยอะ
ใส่หยังแหน่แหล้วบ่ฮู้คือกันเบิ่งพี่น้อง กินกับเส้นเพิ่นว่าโอ้มีฮอดกุ้ง
อู้
กุ้งตัวใหญ่ๆเออมันน่ากินดี
มันก็น่ากินดีนะพ่อ
น่ากินดีอ้าว ฝากจักหน่อยพี่น้องก่อนสิเบิ่งคลิป
ก็แหลก็แหลก็ติดตามในสองอาทิตย์
เออ ห้อยมากดโต๊ะพอติแหละมันแฮงดึงดังดังอยู่ก็ผมบ่ได้กินเพิ่นแล้ว
<laughs> จบคลิป <laughs> แบบจีเนียส
เออจบพอดีเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่น้องทั้งสองสาธิตนี่ล่ะ ถึงสิบ่พลาดในคลิปต่อไปเบิ่งเพื่อความบันเทิงพี่น้อง คลิปกินอาหารแซ่บๆนำกันเอาเอาเลยพี่น้อง
ท้าวเวสสุวรรณ
อืม คืออยู่ตัว
นี่ท้าวเวสสุวรรณ
ใส่กับ ใส่กับ ตำซั่วหมูยอเพิ่นน่ะ
ตำช่วงหมูยอพ่อดูนี่ท้าวเวสสุวรรณโน
อืม
ท้าวเวสสุวรรณ แต่ว่าที่จริงก็มีหลายองค์อยู่นะแต่ว่าเอาเก็บอยู่ข้างหลังตรงนี้ จะมีห้อย อยู่นี่ พระหนึ่ง มีหลายภาคเกิน อันนี้ไม่ต้องบอกนะ แต่ซื้อเอาเอง ใช่ไหมพ่อ
ครับ
ไปซื้อเอาเองใช่ไหมพ่อ
อืม
ของบางงานเขาก็ให้มา
กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง
เบอร์ อีพ่อเบอร์ตอนนั้นเราไปไปอันนั้นใช่ไหมพ่อไปที่ โรงเรียนหนึ่งที่เขาจัดงานอะไรพวกนี้ใช่ไหมพ่อ
เออ
จัดงานดึ้งๆกันอ่ะแล้วทีนี้มันก็พอจะกลับบ้านใกล้ลานจอดรถนะมันก็ มี
ลวกผักน้ำพี่น้อง
มีอันนั้นด้วย พระอยู่อ่ะแล้วทีนี้เขาก็ แจกสร้อยอันนี้มาแล้วทีนี้เขาก็ เออ
อืม
เขาแจก แจกพระพระอันนั้นด้วยที่มาร่วม อ่อนแล้วทีนี้ มันก็มีอีกโซนหนึ่งมันก็คือ ที่พระแบบนี้อ่ะ ก็มีแบบนั้นแหละแล้วก็
อืม
มีตัวแบบนี้บึ๊บบึ๊บบึ๊บแบบนี้ด้วยใช่ไหมพ่อ ใช่ไหม
<laughs>
เป็นตัวตลกมากแต่ว่ามันไม่ใช่คนนะมันคือหุ่นยนต์ใช่ไหมพ่อ
ผักน้ำมันหวาน ครับ
เฮ้ย
อืมผัดกุ้งตัวใหญ่เอาบ่ใส่ผัดเผ็ด
มันน่ากินดีแต่ว่ามันมีพริก
ไม่ใส่พริกนะ กุ้งตัวใหญ่น้องลองดูสิ ไม่ใส่พริก
ยังไม่ชอบกุ้ง
<laughs> เอาเลยลูกชิ้นเหรอ
ไม่ชอบลูกชิ้น
กลับมั้งสัน
ชอบเส้นนี้
ผักน้ำ ลวกไม่ไหม้หอมๆพี่น้อง อืม ไปจำไม่กินเสีย อ๋อป้าป้า
ไม่หลุดนะ
โอ้ย อ๋ออ๋อ
อ่า ไม่ได้เผ็ดร้อนจัดเลยใช่ไหมพ่อ
ประหยัด ประหยัดใส่มือจักหน่อยพี่น้อง ส่ง อืม
แบบอร่อยเลยอ่ะ
อืมเออแซ่บกว่ากันอยู่แต่
แต่ได้ยินเสียงหมาเห่าสักหน่อยนะ
อืม
พอได้ยินเสียงเล็กๆนิดหน่อยอ่ะ
เพียงรบกวนจักหน่อยพี่น้อง
ถ้าถ้าได้ยิน
แบบ
พวกพวกมันอ่ะถ้าได้ยินเสียงหมาหมากัดกันนะมันก็รีบไปเลยนะแล้วทีนี้มันก็เห่าเลยใช่ไหมพ่อ
อืม อืม
ถ้ามีเสียงรบกวนหน่อยๆใช่ไหม ถ้าไอหมาก็ หมาเล็กตัวเล็กๆอ่ะมันไม่รบกวนใช่ไหมพ่อ อืม
อืม
เนี่ยรุ่นไหน
อืม ขี่ข้อกัน อืมขยับมาอีกอ่ะ อืม อ่าอ่ะ
ถ้าถ้าแบบนี้นิดหน่อยใช่ไหมพ่อถ้ามีคนหิว
อืม
แล้วมันไม่เผ็ด
เด็กหิวข้าวเหรอ เออไม่เผ็ดนะ ก็ไม่ได้ใส่พริก
ไม่ไม่ชอบพริกนะ ไม่ชอบของเผ็ด พ่อพ่อมีน้ำ มีมีน้ำไหมพ่อ
มีเลย
อ่ะ โอ้ยมีน้ำ
อืม เล็กหน่อยกวยยังควรยังหน่อยพี่น้อง อืม
กินสักหน่อย
ทำใจ
มีมะเขือเทศด้วย
ตำมั่ว
ตำมั่ว
อืมตำมั่วหรือตำซั่วนี่แหละ
ตำมั่ว แบบใส่ทุกอย่างเลย
อืม
ใช่ไหมพ่อ
ครับ
ถ้าตำมั่วใส่ทำแบบไหนก็ได้ใช่ไหมพ่อ
อืม ตำมั่วตำซั่วนี่แหละ
อุ้ยหยุดเป็น ขอบตรงนี้เลย ตำมั่ว ถ้าเป็น มั่วเขาเรียกว่าตำมั่ว แล้วตรงนี้มีปลาแดกด้วยใช่ไหมพ่อ
ปลาร้า
อ๋อลืม ลูกปลาละ ทีแรกนึกว่า ปลาแดกนึกว่าปลาร้าใช่ไหมพ่อมันก็ ปลาร้ามันก็เหมือนกับปลาแดกใช่ไหมพ่อ
แก้ว ราคาเดียวกันแก้วแก้วเดียวกัน
แล้วว่ามันไม่เหมือนกับที่ขวดใช่ไหมพ่อ
อืม ผักน้ำพี่น้อง
ผักหนาม รู้จัก ผักหนามไหมมันจะมีหนามด้วยใช่ไหมพ่อ ทำมั่วทำตัว ตำใส่ทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้
<laughs>
<laughs> บอกให้ เผ็ด
โอ้ย เผ็ดแห้งอะไร
ไม่มันไม่ได้เผ็ดเจ็บคอสิ
มาเปลี่ยนทางกันกัน น้องกินเนี่ยได้เยอะอ้าวอืม เปลี่ยนทางกัน
มั่วตัว
เออมันถึง ถนัด
มาไก่ทอดมาแล้ว
อืมรอไปทอดอยู่
ไก่ทอดมาแล้ว บางทีอาจมักซอสมะเขือเทศมันเน่าด้วยใช่ไหมพ่อ
อืม อืมครับ พี่น้อง
เฮ้ยแม่ซอสมะเขือเทศมันก็อย่าเน่าเลยยัง
ตามต้นไง
ถ้ามันเน่ามันก็เสียแล้วใช่ไหม เน่าหรือยัง โอเคโอเคไก่ทอดมาแล้วเอาไม่เห็นหรอนี่
ยกสิยกตรงนี้ตรงเจอเออนั่นมาแล้วไก่ทอดน้องเปรน้องปาล์ม
เอ้ยไม่ใช่น้องปาล์ม
น้องปีน
สลับชื่อกันแล้ว
อืมไก่ทอดน้องปีน
ตัวมันยังร้อนอยู่ขี้เกียจกินทำไมพ่อ
อืม ให้มันร้อนอยู่ให้มันหายร้อนแป๊บหนึ่งพัดลมมาอยู่
อู
กินเส้น้ไปฟาง
งาม แบบอร่อยเลยพ่อ
แบบอร่อยเลย น้ำมันหวานพี่น้อง
แม่ มีหางกุ้งด้วยนะต้องคายออกมา
อืม
ไอ้ตั้น
น้ำมันหวาน
โอ้นี่เส้นยืดมาก ยืดไปถึงไหน อ่า
<laughs>
อะไร
ยืดไปถึงไหน
อ่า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 จะกินยากมากเลยนะ
<laughs>
มันกินยากเลยใช่ไหมพ่อ ได้เข้าไปเลย
ผักหนามมันหวานพี่น้อง ตัดกัน สดแซ่บ
แล้ว พ่อแล้วที่พ่อกินหมดไหมพ่อ
อืม ให้หมดเลย
ถ้า ถ้า
ยอมแล้ว
กินไม่หมดปรับหนึ่งแสนบาทเลยนะ
น้องกินซอยดิเหรอ
พ่อ ถ้าจัดมาแบบนี้พ่อต้องกินให้หมดนะ
ครับ
ถ้ากินไม่หมดปรับหนึ่งแสนบาท ปรับเยอะขนาดนี้พ่อจะมีตังค์มาจ่ายไหม ไม่มีตังค์มาจ่ายต้องกินให้หมด คือฮ่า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  วู้
ตำมั่วตำซั่ว ตำหมูยอพี่น้อง ตำซั่วหมูยอเพิ่นว่าหมูยออุบลของฝากจากอุบลคือเก่า
ใช่
แล้วก็ผัดเส้น
แต่ว่าไก่ไม่ใช่ของฝากจากอุบลใช่ไหม
ผัดเส้นใส่กุ้งตัวใหญ่ๆ
คลิปนี้จะไม่เห็นไปกินไก่ใช่ไหมพ่อ
ใส่หมูบ้าง เขาบ่ได้
มันร้อน
ต้องเลยพี่น้อง ใส่กระบุนเส้น
ยกไปแล้ว
ผัดเส้นยกไปเลยใส่ไกลๆ ครับน้องเปรม
อืม
ก็ฝากพี่ตอนน้องไว้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ ทางช่องสาธิตมักกะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
ในสองตาสิบ
ช่วงนี้อากาศร้อนก็ ระมัดระวังสุขภาพ
อาจจะเป็นลม
ทำท่าสิบ่สำบายอืม
หรือไม่อาจจะเป็นลมเหมือนเปรมก็ได้
จะเป็นลมก็ได้ เออน้องเปรมก็เป็นลมไปแล้วร้อนมาก
เกือบดับแต่ว่าขับมาได้
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาทำลาพี่น้องเพียงเท่านี้ พบกันคลิปหน้าเนาะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีครับ ทำไมคะ